สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ในหัวข้อ 11.8 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆก็นำหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หัวข้อ 11.8 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ การวัดความยาวนะคะ เด็กๆอยู่ที่หน้า 88 แล้วก็หน้า 89 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำโจทย์ปัญหานะคะ เรามาทบทวนกระบวนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าในการแก้โจทย์ปัญหาเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นที่ 1 เลยนะคะ เรามาทบทวนกันก่อน ก็คือเราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ ถ้าเด็กๆยังอ่าน 1 รอบไม่เข้าใจเด็กๆก็อ่าน ครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 เพื่อให้เราเข้าใจโจทย์นะคะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็จะวางแผนหาวิธีคิดหาคำตอบนะคะ เมื่อเราวางแผนแล้วเราก็จะลงมือหาคำตอบนะคะ และเมื่อได้คำตอบแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราได้มาด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันที่หน้า 88 เลยนะคะ เด็กๆ ไปที่ข้อ 1 นะคะ หาคำตอบเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร แก้วน้ำของต้นกล้าสูง 12 เซนติเมตร แก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัวกี่เซนติเมตร ก่อนอื่นเราก็มาดูว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์จะบอกตรงที่เป็นจำนวนนะคะ เป็นตัวเลขอยู่ 2 จำนวนใช่ไหมคะเราก็ดูเลยนะคะ โจทย์บอกอย่างแรกก็คือ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร อย่างที่สองที่โจทย์บอกก็คือบอกว่าแก้วน้ำของต้นกล้าสูง 12 เซนติเมตร เรารู้ความสูงของแก้วน้ำของใบบัวกับต้นกล้านะคะของทั้งสองคนเลย ทีนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า แก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัวกี่เซนติเมตร โจทย์ถามว่าเตี้ยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะเป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าเราจะเอาไปบวกหรือเอาไปลบคะ วิธีอะไรเอ่ย ให้เวลาคิดค่ะ เรารู้ ของทั้งใบบัวและของต้นกล้าแล้วนะคะเราก็จะเอามาเปรียบเทียบกันเพราะฉะนั้น เด็กๆคิดได้แล้วใช่ไหมคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ18ลบ12เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะข้อนี้จะต้องเป็นวิธีลบนะคะเพราะเป็นการเปรียบเทียบเราจะต้องเอาจำนวนมาลบกันนะคะเด็กๆ18ลบ12ได้เท่าไหร่คะ เด็กๆก็ใช้ การลบด้วยการนับต่อเลยค่ะนับต่อจากตัวลบก็คือ12ไปถึงตัวตั้งคือ18นะคะ กำมือไว้แล้วก็เด้งนิ้วขึ้นมานะคะ12แล้วก็13 14 15 16 17 18ได้กี่ครั้งคะเด็กๆได้6ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น18ลบ12เท่ากับ6นะคะ เราก็จะมาเขียนคำตอบข้างล่างนะคะ ตรงตอบตอบว่า แก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัว6เซนติเมตรค่ะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เราไปต่อเลยนะคะ ข้อต่อไปยังอยู่ที่หน้าเดิมนะคะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อนทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะ อาคาร A สูง 24 เมตร อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ 6 เมตร อาคาร B สูงกี่เมตร แล้วเราก็จะมาดูว่าโจทย์บอกอะไรเรามานะคะเด็กๆสังเกตตรงตัวเลขก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกว่า อาคาร A สูง 24 เมตร ต่อไปโจทย์บอกอย่างที่สองว่าอาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ 6 เมตร แล้วโจทย์ถามหาอะไรคะเด็กๆ โจทย์ถามว่า อาคาร B สูงกี่เมตร โจทย์ถามว่าอาคาร B สูงกี่เมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราจะใช้วิธีอะไรคะเด็กๆเรารู้ความสูงของอาคาร A ว่าสูง 24 เมตร ส่วน B นี่สูงกว่า A สูงกว่า 6 เมตร เพราะฉะนั้น ถ้าเด็กๆเอามาลบกันอาคาร B มันก็จะน้อยกว่า แสดงว่ามันไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นเราจะต้องถามหาของที่สูงกว่า เราก็ต้องเอาไปบวก ใช่ไหมคะเด็กๆประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ดังนี้ค่ะ 24 บวก 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าถามหาอาคาร B นะคะ แล้วเราก็ไปดูที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกว่าอาคาร B สูงกว่า A ในเมื่อสูงกว่าเราก็ต้องเอาไปบวกเข้าไป มันถึงจะสูงกว่าใช่ไหมคะ24 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เราก็นับต่อนะคะเอา 24 ไว้ในใจแล้วก็นับต่อนะคะไปอีก 6 ครั้ง ชูขึ้นมา 6 นิ้วนะคะ 24 แล้ว 25 26 27 28 29 30 นะคะ เพราะฉะนั้น 24 บวก 6 เท่ากับ 30 เราก็มาตอบข้างล่างนะคะว่าตอบอาคาร B สูง 30 เมตร เด็กๆดูนะคะคำตอบอาคาร B สูง 30 เมตร มากกว่า 24 เมตรนะคะ แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะ เพราะเขาบอกว่าอาคาร B สูงกว่าอาคาร A นะคะ เราต้องคิดแล้วก็ดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมด้วยนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะเราไปที่หน้า 89 นะคะเป็นข้อที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ ขนมปังฮอทดอกยาว 14 เซนติเมตร ไส้กรอกยาว 20 เซนติเมตร ตัดไส้กรอกให้ยาวเท่ากับขนมปัง ไส้กรอกส่วนที่เหลือยาวกี่เซนติเมตรเรามาดูโจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่นะคะ โจทย์บอกอย่างที่ 1 บอกว่าขนมปังฮอทดอกยาว 14 เซนติเมตร นี่คือตัวขนมปังนะคะ ส่วนไส้กรอกเนี่ยยาว 20 ยาวเกินขนมปังไปใช่ไหมคะ ยาว 20 เซนติเมตร ทีนี้เขาบอกว่าเขาตัดไส้กรอกให้ยาวเท่ากับขนมปังแสดงว่าต้องตัดออกไปให้มันเหลือ 14 เท่ากับขนมปังใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วโจทย์ก็ถามว่าไส้กรอกส่วนที่เหลือยาวกี่เซนติเมตรเด็กๆคิดว่าประโยคสัญลักษณ์ควรจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะว่า20ลบ14เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เพราะว่า ตัดออกใช่ไหมคะเด็กๆตัดออกให้มันเท่ากับ ตัดไส้กรอกให้เท่ากับขนมปังแล้วส่วนที่ตัดออกไปมันเหลือเท่าไหร่นะคะเราจะหาส่วนที่ตัดออกไป เพราะฉะนั้น20ลบ14ได้เท่าไหร่คะเด็กๆเด็กๆลบด้วยการนับต่อเลยค่ะนับต่อจากตัวลบคือ14ไปถึงตัวตั้งคือ20นะคะ14แล้ว15 16 17 18 19 20ได้กี่ครั้งคะเด็กๆได้6ครั้งนะคะดังนั้นเราก็จะตอบว่า ไส้กรอกส่วนที่เหลือยาว6เซนติเมตรค่ะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะ เราไปทำข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ยังอยู่ที่หน้าเดิมนะคะคือหน้า89นะคะมาที่ข้อสุดท้ายนะคะ แม่ช้างสูง3เมตร ลูกช้างสูง1เมตร แม่ช้างสูงกว่าลูกช้างกี่เมตร โจทย์บอกอะไรคะเด็กๆโจทย์บอกว่า แม่ช้างสูง3เมตร ลูกช้างสูง1เมตรเรารู้ความสูงของทั้งแม่ช้างและลูกช้างเลยนะคะ ส่วนโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า แม่ช้างสูงกว่าลูกช้างกี่เมตร ถามว่าสูงกว่าเท่าไหร่เป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ต้องเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆวิธี ลบค่ะเด็กๆก็จะได้ว่า3ลบ1เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเราก็จะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ3ลบ1เท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้น ตอบว่าแม่ช้างสูงกว่าลูกช้าง2เมตรนะคะ ค่ะเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะเรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะเราสามารถทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนวิธีคิด ซึ่งเราอาจใช้การวาดภาพนะคะแล้วเราก็หาคำตอบ และอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราหาได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูติ๋วก็ต้องฝากเด็กๆไว้ว่า ขอให้เด็กๆหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทบทวนบทเรียนทุกวันนะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมย้อนกลับมาดูคลิปอีกครั้งนะคะ เพื่อทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ